สวัสดีค่ะเด็กๆสิยงครูไม่ค่อยมีเนะะเาะไปไปติวกันเถอะอีพีที่36นะคะซึ่งจะทำให้หนูรู้ผลนั่นดีเลยคลิปนี้คือการสอบ AT อันนี้คือสอบที่โรงเรียนนะคะ่อะถ้าพร้อมที่จะสอบกันแล้วนะคะให้ลุยกันเลยจ้า โจดคนเติมไนข้็ได้โจดกันบ้านนี้คะลูกถ้าโจดจันไม่ได้ใช้คำนี้ปัาเรื้มหมายถึงยินดีดีใจเปรมปรีนี่ไงแปลความหมายเดียวกันเพชรใสได้รับเกียรติปรผู้มีความปรปกนตีจัด รรข้อใดเขียนสะกดคำได้ถูกต้องนารุมมนกนตินาชาค่ะข้อใดเรียงคำได้ถูกต้องตามพจนานุก,กรมดูเลยแม่นนการต้องมาก่อนสละอาสละอามาก่อนสละอา ผลไม้ในข้อใดทำหน้าที่เป็นกรรมซื้อไตรโมโค่ะไตรโมโถูกกระทำด้วยการหยิบซื้อนี่ข้อใดอ่านถูกต้องดูสิคะคำแรกอ่านว่านิรันดรคำสองอ่านว่าประสิทธิคำที่สามอ่านว่าสัมภาษณ์คำที่สี่อ่านว่าพันธุ์บัก บ้านอะไรคะบูรแล้วก็อะไรโบเขาบอกให้เรียงคำตามคุนานุกรมจึงตอบปาบูเบี้ยแล้วก็บกโบกผลไม้ในตะกร้าทำไมคะคำสั่งคำสั่งคืออย่าแช่ในตู้เย็นอย่าแช่ตู้เย็น เป็นคำสั่งข้อใดไม่ใช่คำของจองทํำของจองต้องมีสัมผัสกันหอมกระตอมมีสัมผัสมองกระชอบสัมผัสไม่ตากระพาสัมผัสชวนกระลวนส่วนกระลวนสัมผัสข้อนี้จึงตอบผีเสื้อค่ะแก้วตาไปที่จังหวัดเชียงใหม่เธอได้รับประทา,าพิิกองอร่อยมากถ้าพูดเป็นภาษาถิ่น หนึือต้องพูดว่าอะไรคะลำแท้ๆเจ้าร่วมต้านคนโกงชาติอันนี้คำขวันชาติกับอะไรสสะอาดแล้วพาดขาดปาดโดยไม่พลาดแจ้งบอกใส่ ภาพนฮะกล่าวถึงเรื่องอะไรคะการออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่หเหมาะสมใช่ไหมตอบสี่นะสับขาดออกแล้วนะตอบสี่เข้าใจไหมคะข้อนี้ตอบ สี่สี่นะสี่อุตสาห์ตั้งใจขึนสขอลงถ้าเสียงดันไม่ดีขอกลับไปข้อเมื่อกี้ 8. แป๊บแก้ให้ โอเคไหมแกแล้วนะสับดาลองนะหนึ่งครนี้ตอบสี่นะประหยัดน้ำในวันนี้ทุกชีวิตจะจะมีใช้ไม่ขาดสแกนอ้าบุคคลที่ปฏิบัติตามคำควรคือประหยัดน้ำเนี่ย <c oughs> สี่เหลี่ยมเดิมบุคคลในปฏิบัติตนทางวิธีออกกำลังกายที่ถูกต้องก็ต้องเป็นแผลใช่ไหมเพราะว่าเขาวอร์มร่างกายก่อนทุกครั้งเห็นไหมห้าถึงสิบนาที อาคารนี้อยู่ด้านหน้าทุกท่านนี้เป็นอาคารกีฬาซึ่งใช้สำหรับฝึกซ้อมและแข่งขันกีฬาต่างๆของโรงเรียนโดยสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช2542ภายในอาคารมีอุปกรณ์กีฬาและเครื่องออกกำลังกายให้นักเรียนเลือกใช้อย่างใดอย่างได้อย่างหลากหลายจากข้อความนี้พูดสื่อสารประเภทใดคะ การแนะนำสถานที่ในโรงเรียนหัวข้อใดเป็นการเขียนเรื่องตามจนินตนาการอนาคตของฉันค่ะข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของการเขียนจดหมายก็คือคำรับรองของเพื่อนจดหมายลาครูต้องรับรองจัด ผู้ปกของเท่านั้นถ้าฉันเป็นปลาจะแหวกว่ายน้ำแหวกว่ายในน้ำให้เย็นจามุระและไรก็โดดขึ้นมาให้คนชื่นชมเป็นการเขียนตามจินตนาการประโยคใดเป็นการพูดศักถามนี่ห้องประชุมไปทางไหน ผลไม้เห็นไหมแม่ค้าขายผลไม้รายหนึ่งมักจะโกงตาช่างเป็นประจำ <_ d ata> เพื่อให้ตนเองเนี่ยได้กำไรมากๆในที่สุดลูกค้าก็จับได้จึงพาก,กันหนีหายไม่มาซื้ออีกเลยแม่ค้าจึงต้องปิดกิจการไปคุณธรรมข้อนี้คืออะไรคะความไม่ซื้อสัตว์ไงแม่ค้าไม่ซื้อสัตว์คนก็เลยหายก็เลยเป็นเรื่องของความซื่อสัตว์สุดจริต คดไอเป็นการประพฤติอขอไปเป็นการปฏิบัติตามหลักคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเก็บกระเป๋าเงินได้และส,ส่งคืนส่งคืนเจ้าของค่ะแม่ค้ามือเดินเขาถามว่าลูกค้าไม่ซื้อผลไม้เพราะอะไรแม่ค้าคดโกงอะไรเอ่ยเช้าๆเข้าทำข้ามออกมาเรืร่อยๆดาวค่ะ ข้อใดเป็นประเภทของการเขียนหมัยถึงครูหมายลากิจกลาป้วยค่ะไม่ยากเนาะถ้าไม่ยากอย่าลืมทบทวนให้ดีและไปสอบนะคะเราจะสอบกันในวันพุธเนาะนะวันที่6มีนาคมนะคะเป็นวิชาแรกด้วยเพราะฉะนั้น ตั้งใจทบทวในให้ดีแล้วก็สอบนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะรีบไปอาบน้ําแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วนะคะเสียงไม่มีอย่าดื้อครูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังใจในการทํคลิปครั้งต่อไปและจะได้ไม่พลาดค,คลิปตกีวครั้งหน้านะคะสําหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมทันกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะ